คุณผู้ชมยังอยู่ในช่วงที่สามครับกับผมการุณชางประยูรครับและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับคุณนุกครับกลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงนี้ครับช่วงนี้ครับเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับซึ่งเขียนมาคุยกับเราครับเริ่มที่คำถามแรกเลยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเขียนมาว่าอย่างนี้ครับจากคุณต้อมกทมครับคุณต้อมถามว่า ทำไมดิฉันมีสีผิวไม่เท่ากันคะผิวหน้าคล้ำกว่าผิวตัวเพราะอะไรจะทำอย่างไรดี
อ่าอันนี้ง่ายมากค่ะเพราะว่าผิวหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่มีการปกป้องคือผิวตัวเนี่ยเรายังใส่เสื้อผ้าปกป้องผิวได้แต่ผิวหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่โดนแสงแดดมากที่สุดอะค่ะ
อืม ครับ
อ่าทีนี้วิธีป้องกันก็คือง่ายๆว่าอาจจะใส่หมวกหรือว่าใส่แว่นกันแดดนะคะเวลาออกแดดจัดๆและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือใช้โลชั่นหรือว่าครีมกันแดดค่ะอืมซึ่งมีค่า
อืม อืม ครับ ครับ
เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมและพอเพียงอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยขึ้นอยู่กับสีผิวถ้าคนที่ผิวขาวหน่อยเนี่ยจะเกิดการเขาเรียกว่าคล้ำแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้
ครับ ฮะ ครับ
เอส พี เอฟ ที่สูงหน่อยอย่างเช่นเอส
ครับ
พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะแล้วก็
ครับ
พี เอ บวกบวกบวกด้วย
อืม
อ่ะแต่ว่าคนที่มีผิวคล้ำหรือว่าเป็นผิวสีแทนเนี่ย
ครับ
อ่ะอาจจะใช้ เอส พี เอฟ ที่ต่ำลงมาหน่อยก็ได้อย่างสามสิบ
ครับ
ขึ้นไปอะค่ะแต่แนะนำว่า
อืม
เอส พี เอฟ คือใช้สูงหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราอยู่ที่เมืองไทยแสงแดดค่อนข้างแรงค่ะ
ครับ อืม ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าคุณต้อมไม่อยากหน้าคล้ำนะผมมีเทคนิคเลย
ค่ะ
ปกติผมออกไปข้างนอกเนี่ยใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากาก
<laughs> หามปกป้องเหมือนใส่เสื้อผ้าเลย
ต้องเลือกหน้ากากเหรอคะวันนี้เป็น <laughs> อ่ะ
<laughs> วันนี้หน้ากากแบบนี้อย่างเงี้ย
เออ
นะฮะนะฮะเข้าเรื่องเข้าเรื่องฮะอ่าโอเคฮะ
ค่ะแต่ว่าอ่ะอีกนิดนึงค่ะในเรื่องของผิวคล้ำเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการที่ใช้เอ่อสครับขัดหน้าหรือว่าใช้โลชั่นขัดหน้าบ้างเพื่อเกิดเอ่อผลัดเซลล์ผิวอะค่ะผลัดเซลล์ผิวที่มันหมองคล้ำออกไป
ครับ อืมอืม ครับ ครับ อื
อ่าอันนี้มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งกัน
ม ครับเอาละครับไปคำถามข้อที่สองนะครับคำถามข้อที่สองครับคุณต้อมได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับข้อที่สองครับจากคุณนุชปราจีนบุรีครับคุณนุชถามคุณนุชถามว่าผิวไวต่อแสงเกิดจากอะไรคะและจะแก้ไขอย่างไร
อืม ผิวไวต่อแสงเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาการใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์นานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงหรือการใช้ยาที่เป็นพวกวิตามิน
ครับ อืม
เอ ทั้งหลาย
ครับ
ก็อาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงเหมือนกันหรือคือมันมีมันมีหลายสาเหตุ
ครับ ฮะ
มากๆอะค่ะคือการผ่านการ
ฮะ
เอ่อเขาเรียกว่า <laughs> ผ่านการเลเซอร์หรือว่าการทำบางอย่างเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงในช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ
ครับ ครับ อืม
ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือต้องหลบหลีกเลี่ยงแสงในในช่วงเวลาในการรักษาตรงนั้นน่ะนะคะอืม
ครับ ครับเอาละครับต่อไปข้อข้อต่อไปครับ จากคุณก้อยครับคุณก้อยกทมถามว่าดิฉันสังเกตตัวเองว่าพอเริ่มไว้ผมยาวแล้วเนี่ยผมมักจะขาดแล้วก็ร่วงออกมาเวลาสระเยอะมาก
อืม
จนต้องตัดผมสั้นตลอดเลยอยากไว้ผมยาวบ้างจะทำอย่างไรดีคะช่วยแนะนำวิตามินหรืออาหารเสริมที่ช่วยบำรุงผิวหนังผิวหนังศีรษะด้วยค่ะ
อ่าวิตามินอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงผิวหนังศีรษะใช่ไหมคะ
ครับ
คือการที่ผม ต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าการที่ผมเอ่อยาวไม่ได้เนี่ยเพราะว่าอาจจะเพราะว่าการที่มีผมที่อ่อนแอคือมันเริ่มมาจากที่รากผมซึ่งก็คืออยู่ในในใต้หนังศีรษะนะคะทีนี้สารอาหารที่จะช่วยบำรุงได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารอาหารจำพวกต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายคือทำให้เซลล์ผมของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
หรือว่าจะเป็นพวกวิตามินอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเอ่อซิงค์วิตามินบีและที่สำคัญที่สุดเพื่อให้ผมของเราแข็งแรงก็คือพวกโปรตีนขาดไม่ได้เลย
ครับ ซิงค์ ครับ ครับ อื
อาถ้าคนเป็นมังสวิรัติเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเลือกรับประทานโปรตีนที่มันเอ่อมาจาก
ม ถั่ว
ถั่วเหลืองอาหรือว่าโปรตีนที่มีมีอยู่ในถั่วธัญพืชเนี่ยนะคะอยู่ในสูงอะไรเงี้ยแทนที่จะทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ได้เหมือนกันแต่คือโปรตีนขาดไม่ได้เลยค่ะอืม
อืม ครับ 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 อืม ก็คือต้อง ต้องทานโปรตีนเสริมเพิ่มเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ คำถามข้อต่อไปครับ จากคุณช้างชัยภูมิครับ คุณช้างถามว่าอยากทราบว่าเล็บขบเกิดจากอะไร
อืม
และจะรักษาอย่างไรครับ
คือเล็บขบจริงๆก็มีหลายสาเหตุอีกเหมือนกันแต่ว่าสาเหตุส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ใส่รองเท้าคับเกินไปค่ะส่วนใหญ่เกิดที่เท้าไม่ค่อยเกิดที่มือเนาะ
ครับ อืม เออ ใช่ ไม่เคยเห็นเล็บขบที่มือ
เออใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยที่เท้าเนี่ยอาจจะใส่รองเท้าที่คับเกินไปหรือใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะกับรูปเท้าอะค่ะวิธีแก้ง่ายนิดเดียวก็คือซื้อรองเท้าใหม่
ครับ อืม
อ่าเลือกให้มันพอดีไซซ์หรือว่า
คืออย่าให้หลวมเกินไปด้วยพอเสียดสีมากๆอืมใช่
ใช่ เสียดสีก็เกิดตาปลาอีกอาหรือว่าคับไปก็เกิดตาปลาได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเลือกให้พอดีกับไซซ์เท้าแล้วก็รูปเท้าของเราด้วยค่ะ
ครับ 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 คุณช้างอย่าซื้อรองเท้าเผื่อโตนะ
อืม
นะ บางทีซื้อเผื่อโต
<laughs> ใช่ค่ะหรือโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะคะ
เออนั่นน่ะสิ นะฮะ อ่ะ คำถามข้อต่อไปครับ คุณวาสนาราชบุรีครับ
อืม
คุณวาสนาถามว่าหลังล้างหน้า ผิวดิฉันจะแห้งตึงมากค่ะ แต่พอผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ผิวก็จะเริ่มมันขึ้นมากค่ะ ตกลงดิฉันเป็นคนผิวประเภทไหน และควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าแบบไหนจึงจะดี
ได้ค่ะเอ่อถ้ามีปัญหาในเรื่องนี้อย่างเดียวนะคะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระหรือว่าสิวนะคะก็คือง่ายๆว่าวิธีล้างหน้าเนี่ยคือปเป็นปกติอยู่แล้วว่าเวลาเราล้างหน้าเนี่ยเหมือนเราชำระล้างน้ำมันออกจากผิวรวมถึงสารที่บำรุงผิวต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วคือเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวตามธรรมชาติแล้วก็ชะล้างมันออกไปด้วย
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยหน้าจะแห้งสักพักหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยผิวของเราเนี่ยก็จะปรับสมดุล
ครับ
อ่าทำให้หน้าเนี่ยมันขึ้น
ครับ
นะคะเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของการที่ไม่อยากคือไม่อยากให้หน้ามัน
ครับ เอ๊ะ แต่คุณนุ๊ก เขาบอกว่าพอเขาล้างหลังล้างหน้าผิวแห้งตึงมากเนี่ย ถ้าแห้งตึงมากอาจจะใช้สบู่ล้างหรือเปล่า
มันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ล้างหน้าด้วยค่ะอันนี้ซึ่งซึ่งจะกำลังจะบอกต่อไปว่า
อืมฮะ ครับ
อืมถ้าแบบเอ่อให้พิจารณาว่าเป็นคนผิวหน้าแห้งหรือมันเนี่ย
ฮะ
มันต้องหลังหลังล้างหน้าไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะ
คือล้างหน้าไปแล้วสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงให้สังเกตว่า
ใช่ดูว่าหน้ามัน
มันมันไหม
มันมากแค่ไหนด้วยเพราะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสบายผิวมากขึ้นอาจจะไม่ได้มันแต่ถ้ามันเลยเนี่ยก็คือเป็นผิวมันเป็นผิวมันแน่นอนค่ะซึ่งจากลักษณะของ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
คุณอะไรนะ
อ่า คุณวาสนา คุณวาสนา
อาลักษณะของคุณวาสนาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผิวมันมากกว่าผิวแห้งเพราะว่าบอกว่าผิวมันมากใช่ไหมคะหลัง
ครับ เขาบอกมันมาก
ใช่หลังล้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ถูกต้องอะค่ะอาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เอ่อมีความเป็นด่างน้อยลง
ครับ ครับ
อาเอ่อหรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เอ่อ พี เอช ค่อนข้างใกล้เคียงกับผิวก็คือห้าจุดห้า
ครับ
ถึง หก ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้สารชะล้างที่ที่เหมาะสมมากขึ้นอย่างตัวจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าด้วยเนาะเพราะว่ามันก็ตอบลำบากอะค่ะแต่ว่าการใช้
ครับ อืม
oil ล้างหน้าเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันคือหนึ่งเลยใช้
ครับ
oil ล้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ทำให้ผิวแห้งตึงหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วก็สำหรับคนหน้ามันเนี่ยไม่ต้องกลัวถ้าไม่ได้เป็นสิวนะคะสำหรับคนหน้ามันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า
อืม ครับ
oil เนี่ยมันก็จะชะล้างน้ำมันออกไปได้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
น้ำมันละลายในน้ำมันอยู่แล้วอ่ามันก็จะชะล้างออกไปได้ค่ะตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันแล้วก็ถ้ากลัวว่าหน้าจะมันมากๆหลังจากนั้นก็อาจจะใช้ซีรั่มที่ช่วยในการควบคุมความมันหรือว่าโลชั่นลดความมันต่างๆได้ค่ะ
ครับ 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 ครับเอาล่ะครับ
อืม
คุณวาสนาครับ ได้คำตอบไปเรียบร้อยครับ คำถามข้อต่อไปครับ จากป้าสุนีมหาสารคาม ป้าสุนีครับ
อืม
ถามว่า การฉีดโบท็อกซ์คืออะไร และจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะการฉีดโบท็อกซ์จริงๆแล้วโบท็อกซ์เนี่ยเป็น toxin หรือว่าเป็นสารพิษจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเออเขาสกัดออกมาแล้วเขาใช้ปริมาณที่เหมาะสมฉะนั้นมันจะไม่เป็นพิษต่อร่างกายของเราอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าฉีดในเขาเรียกว่าต้องต้องฉีดโดยผู้เชี่ยวชาญฉีดแค่บริเวณนั้นจริงๆแล้วก็ถูกต้องด้วยห้ามเด็ดขาดเลยค่ะอันนี้ไม่แนะนำเลย
ครับ ครับ อืม ห้ามไปฉีดโดยหมอกระเป๋า ฮะ ฮะ
ค่ะแล้วก็โบท็อกซ์เนี่ยลักษณะการทำงานของเขาก็คือการคลายกล้ามเนื้อคือเวลาเรามีการแสดงออกทางอารมณ์ทางใบหน้ามากๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะหดตัวค่ะหดเกร็งตัวทีนี้ถ้าหดเกร็งตัวบ่อยๆมันก็จะค้างอยู่ในลักษณะนั้นการฉีดโบท็อกซ์เข้าไปก็เพื่อไปคลายกล้ามเนื้อ
ครับ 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 ครับ
ทำให้ริ้วรอยเนี่ยคือหายไป
ครับ
อ่าทีนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานค่ะมันจะอยู่ได้แค่ประมาณ สามถึงหก เดือนคือขึ้นอยู่กับแต่ละคนเท่านั้นเองอืม
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆมันก็ช่วยได้แต่อยู่ได้ไม่นาน แต่ก็ต้อง
ใช่อยู่ได้ไม่นาน
ถ้าอยากจะฉีดจริงๆคือไปขอคำปรึกษาคุณหมอก่อน
ใช่ค่ะต้องฉีดโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะนี้เน้นแล้วก็สำคัญมากๆค่ะ
นะครับ ครับ ครับเอาละครับ คำถามข้อต่อไปครับ จากคุณนุชรีสมุทรปราการนะครับ คุณนุชรีถามว่า ดิฉันเป็นคนผิวแห้งมากค่ะ จมูกเล็บลอกออกมาตลอดเลย บางครั้ง
อืม
เผลอดึงออกมาเจ็บมาก เพื่อนแนะนำบอกว่าให้แช่น้ำอุ่นบ่อยๆ จะช่วยได้จริงหรือเปล่า
อืมอันนี้ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าแช่น้ำอุ่นเนี่ยหนึ่งเลยเอ่อน้ำที่อุณหภูมิสูงหรือเวลาเราอยู่ในอุณหภูมิสูงแน่นอนว่าน้ำระเหยได้เร็วกว่าอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญการเอามือแช่น้ำบ่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันคือการที่น้ำเอ่อเขาเรียกว่าจะทำให้มือแห้งมากขึ้นอีกค่ะเพราะว่าน้ำจะ
ครับ
ออกจากร่างกายได้ง่ายมากขึ้นฉะนั้นอันนี้สำคัญมากว่าไม่แนะนำให้แช่น้ำอุ่นเป็นบริเวณเอ่อในเวลานานนะคะ
ครับ อืม
ยกเว้นว่าตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแช่ไปแบบนึงทำให้เล็บเนี่ยตัดได้ง่ายขึ้น
ครับ อืมมันจะนุ่มลง
อ่าใช่มันจะนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยได้แต่ว่าไม่แนะนำแบบนั้นให้แนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเล็บและมือโดยเฉพาะอะค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้มากกว่าจะทำให้เอ่อจมูกเล็บชุ่มชื้นด้วยอืมแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะอืม
ครับ ครับ ครับเอาละครับ คำถามข้อต่อไปนะครับ จากคุณกมลวรรณครับ คุณกมลวรรณกทมถามว่า เชื้อราบนหนังศีรษะเกิดจากอะไรคะ
อืม
แล้วก็สามารถแก้ไขได้อย่างไรครับ
เกิดได้จากหลายสาเหตุอีกแล้วค่ะเชื้อราบนหนังศีรษะเกิดได้หลายหลายจากหลายสาเหตุมากแต่ส่วนหลักๆแล้วส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่มีความชื้นอยู่บนหัวมากๆเช่นคนเหงื่อออกง่ายมากๆเหงื่อออกตลอดเวลาเลย
อืม ครับ อืม เหงื่อออกบนหนังศีรษะตลอดเวลา
ใช่ทำให้มันชื้นตลอดเวลาเลยเชื้อราเนี่ยเขาชอบเติบโตในที่ชื้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
หรือบางคนสระผมไม่ทันแห้งเลยนอนละนอนเปียกๆทั้งคืนเลยอันนี้ก็เกิดเชื้อราได้ถ้าในระยะเวลานานนะคะ
ครับ ครับ อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นพฤติกรรมพวกนี้ก็ควรงดทั้งหมด
ครับ
อ่าไม่ควรทำนั่นเองค่ะ
ครับ จริงๆเชื้อราบนหนังศีรษะเวลามันเกิดขึ้นปั๊บ มันทำให้ผมร่วงได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะผมร่วงได้ว่าเกิดรังแคก็ได้
หรือ หรือศีรษะล้านก็ได้เหมือนกันไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ร่วงจนศีรษะล้านก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะร่วงเป็นหย่อมๆมากกว่าถ้าเกิดจากเชื้อรานะคะ
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนที่ที่บอกไปเนาะว่าถ้าเหงื่อออกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะพกผ้าขนหนูผืนหนึ่งแล้วคอยแบบ
ครับ เอาไว้ซับ
ใช่พยายามพยายามให้มีความชื้นน้อยที่สุดอะค่ะเชื้อราก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีอืม
อืม อืม ครับ คุณนุชครับ คำถามข้อต่อไปครับ เอ่อ จากน้องใหม่ครับ น้องใหม่ถามว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะค่ะ มักเกิดจากสิวอักเสบ แล้วก็เป็นประจำเลย
อืม
คือเป็น เป็นสิวที่หนังศีรษะนะครับ เป็นมานานแล้วนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นมากขึ้น แต่ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำสีผมเลยนะ นะครับนานๆถึงจะเข้าร้านทำผมสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากไปตัดผมแล้วก็เปลี่ยนยาสระผมมาหลายยี่ห้อแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หายเป็นเพราะอะไร แล้วก็จะรักษาอย่างไรดี
ค่ะสิวที่หนังศีรษะเนี่ยเกิดได้เหมือนกับสิวที่หน้าของเราเลยก็คือเพราะว่าที่หนังศีรษะก็มีต่อมไขมันอยู่อยู่ติดกับต่อมผมอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นผมยิ่งเยอะเนี่ยรูขุมขนยิ่งเยอะก็คือเกิดการอุดตันได้มากกว่าอีกอ่าเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ทีนี้คาดว่าคุณคุณวาสนาใช่ไหมคะ
น้องใหม่ น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่ขอโทษ
น้องใหม่น้องใหม่
เริ่มสับสน
น้องใหม่
คาดว่าคุณน้องเอ่อน้องใหม่เนี่ยค่ะอาจจะเอ่อหนังศีรษะมันทำให้แบคทีเรียเนี่ยเติบโตได้ง่ายจนเกิดเป็นสิวนะคะวิธีง่ายๆก็คือสระผมเน้นว่าสระผมทุกวันเราเลือกใช้ยาสระผมที่เหมาะสมกับคนที่มีหนังศีรษะมันโดยเฉพาะ
อ่า ครับ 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 อ่า ครับ
อ่าเพราะว่าคนที่มีหนังศีรษะมันโดยเฉพาะอาจจะใช้ยาสระผมที่มีวิตามิน บี ห้า เป็นองค์ประกอบมากๆเนี่ยไม่ได้เพราะมันจะยิ่งทำให้หนังศีรษะมันขึ้นนะคะก็คือเลือก
ครับ อืม
ยาสระผมที่เหมาะกับสภาพหนังศีรษะของเราดีกว่า
ครับ
อืม
ก็คือบางคนเป็นสิวอักเสบที่หนังศีรษะนี่
อืม
หลายคนเป็นบ่อยนะครับ แล้วก็วิธีการก็
ค่ะ
บางคนชอบไปบีบสิวบนหนังศีรษะก็มีนะคุณนุก
จะบีบยังไงมองไม่เห็นบีบได้ด้วย
บางคนก็บอกว่าเอามือคลำๆดูแล้วเอ๊ะมันเป็น
อยู่ตรงนี้นี่เอง
มันเป็นสิวเอาบีบซะหน่อยก็แล้วกันอะไรแบบนี้
<laughs> อันนี้ไม่ควรไม่ควรค่ะ
ไม่ไม่ควรทำนะฮะคราวนี้บางคนเนี่ยถ้าบางคนชอบทำสีผมบ่อยๆ ถ้าหนังศีรษะเป็นแผล หรือหนังศีรษะมีอาการอักเสบอยู่แล้วอะไรแบบนี้
อืม
ก็ไม่แนะนำให้ทำสีผมเหมือนกัน
อืมไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่ายังไงก็หลีกเลี่ยงที่จะโดนหนังศีรษะไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากมีใครเว้นโคนไว้เนาะเออก็ต้องทำโคนผมด้วยฉะนั้นอันนี้สำคัญมากถ้ามีแผลอยู่เนี่ยคือสารที่ทำสีผมอะค่ะไม่ใช่สารที่ปลอดภัยนะต่อต่อผิวหนังหรือว่า
อืมอืมอืม ครับ
ร่างกายของเรานะคะทีนี้ถ้ามีแผลอยู่เนี่ยสารเอ่อสารอันตรายเหล่านี้อาจจะเข้าซึมสู่ร่างกายของเราได้ง่ายกว่าปกติอีกซึ่ง
อืม อืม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 
ค่อนข้างอันตรายอะค่ะก็คือไม่แนะนำดีกว่าอืม
ครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาหรือเกิดอักเสบหรือเกิดผลเสียอะไรตามมาด้วยนะครับ
อืมใช่ค่ะ
เอาละครับ คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ ก็วันนี้เราตอบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ กับเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆครับ วันนี้คุณนุกจะนำอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Glamorous Beauty Hand and Nail Cream ฟังจิพานี่ครับ เพื่อถนอมมือและเล็บให้ชุ่มชื่นครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ